Dek-Eng วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันใช้คำว่า sorry apologize apology ทั้ง สาม คำนี้นะคะใช้ต่างกันยังไงมาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำว่า sorry sorry อย่างที่ทุกคนทราบนะคะก็คือแปลว่าขอโทษใช่ไหมคะคำว่า sorry เป็น adjective นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ ซึ่งคำคุณศัพท์นะคะจะวางไว้หลัง verb to be ค่ะ ตัวอย่างเช่น I'm sorry ประธานก็คือ I ใช่ไหมคะ ตามด้วย verb to be คือ am อันนี้จะเป็นตัวย่อนะคะ I am sorry นะคะคำว่า sorry เป็น adjective นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ จะวางไว้หลัง verb to be ค่ะ I'm sorry ฉันขอโทษนะคะ ก็คือเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ I'm sorry about that ฉันขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยนะ เห็นไหมคะคำว่า sorry เป็น adjective นะคะ จะวางไว้หลัง verb to be ค่ะ I'm so sorry it was my fault ฉันขอโทษจริงๆนะ มันเป็นความผิดของฉันเอง แต่ถ้าเราต้องการขอโทษเรื่องอะไรนะคะ เราจะใช้คำว่า for หลัง sorry นะคะ I'm sorry for ฉันขอโทษสำหรับ ตัวอย่างประโยคเช่น I'm sorry for what I did. I'm sorry for what I did. ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไป sorry for นะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการขอโทษนะคะ ขอโทษสำหรับสิ่งที่ได้ทำลงไปนะคะคำว่า did นะคะ เป็นกริยาช่องที่ สอง ของคำว่า do นะคะ เพราะว่าเราได้ทำลงไปแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นกริยาช่องที่ สอง นะคะ I'm sorry for what I did. ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ I'm sorry for what I said. I'm sorry for what I said. ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่ได้พูดไปนะคะ sorry for นะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการขอโทษนะคะ ขอโทษสำหรับสิ่งที่ได้พูดไปนะคะคำว่า said เป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า say นะคะ ก็คือพูดนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ I'm sorry for this confusion. ฉันขอโทษสำหรับความสับสนนี้นะคะ sorry for นะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการขอโทษนะคะ ขอโทษสำหรับ this confusion ก็คือสำหรับความสับสนนี้นะคะ หรือเราสามารถใช้เป็น sorry to ก็ได้นะคะ I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. ฉันเสียใจที่ได้ยินแบบนั้นนะคะ sorry to แล้วก็ตามด้วยคำกริยานะคะ I'm sorry to hear that. ฉันเสียใจที่ได้ยินแบบนั้นนะคะ hear ก็คือได้ยินนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ I'm sorry to bother you. I'm sorry to bother you. ฉันขอโทษที่รบกวนคุณนะ sorry to นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยานะคะ bother แปลว่ารบกวนนะคะ I'm sorry to waste your time. I'm sorry to waste your time. ฉันขอโทษที่ทำให้คุณเสียเวลานะคะ to waste your time ก็คือทำให้คุณเสียเวลานะคะ sorry to นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยาค่ะ เรามาดูคำต่อไปนะคะ apologize apologize เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าขอโทษ หรือว่าขออภัยค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ในประโยคกันค่ะ I apologize for my mistake. ฉันขอโทษกับความผิดพลาดของฉันด้วยนะคะ apologize เป็นคำกริยานะคะ ก็คือประธานตามด้วยคำกริยาได้เลยค่ะ ไม่ต้องมี verb to be นะคะ ฉันขอโทษสำหรับความผิดพลาดของฉันนะคะ I apologize for my mistake. ตัวอย่างต่อไปค่ะ I apologize for being late. ฉันขอโทษที่มาสายนะคะ ขอโทษสำหรับการมาสายนะคะ being late ก็คือการมาสายนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ I apologize for what I have done. I apologize for what I have done. ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ apologize เป็นคำกริยานะคะ เราก็สามารถตามหลังประธานได้เลยนะคะ ไม่ต้องมี verb to be คั่นกลางเหมือน sorry นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ He tried to apologize to her for his actions. เขาพยายามขอโทษเธอสำหรับการกระทำของเขานะคะ apologize to someone นะคะ ก็คือขอโทษใครบางคนนะคะ apologize to her ก็คือขอโทษหล่อนนะคะ for his actions ก็คือสำหรับการกระทำของเขานะคะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ He will apologize to you soon. เขาจะขอโทษคุณเร็วๆนี้นะคะ apologize to ตามด้วย someone นะคะ ก็คือใครบางคนนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายนะคะ apology apology เป็นคำนามนะคะ แปลว่าคำขอโทษค่ะ ตัวอย่างการใช้ apology นะคะ I would like to give you an apology. ฉันอยากจะให้คำขอโทษคุณ ก็คือฉันอยากจะขอโทษคุณนั่นเองค่ะ apology นะคะ เป็นคำนามนะคะ Do you accept my apology? คุณยอมรับคำขอโทษของฉันไหมนะคะ My apology apology ก็คือคำขอโทษนะคะ เป็นคำนาม